กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยป๊าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งในเกม
สวัสดี
Team Work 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 เฮ้ยมีนี่ได้ด้วย
ทีม
มีได้รางวัลด้วย
ทีม work work ป๊าป๊าทำเอาเกมก่อนเอาเกมเข้าใหม่เถอะ ทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มัน unpair ได้ มันมีคนมา pair กับป๋า ป๋ากดไม่สนใจ
ป๊าป๊า ป๊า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 อย่าไปเที่ยวกับคนอื่นอยู่กับลี่
นี่ไงป๋ากดไม่สนใจแล้ว ไหนไหนลิลลี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ออกก่อน
ต้องออกก่อนด้วยเหรอครับ
โอ้โหไม่ได้นัดเจอกันเลยนี่มันไม่สนุกกันชัดๆกดอดกดอดทำไม มัน
เอาก็ป๋าตามลิลลี่มาเลย
มี เหนื่อยใจแทน มันมีกดมีสี่เหลี่ยมบ้านประตูอยู่มันสามารถวาร์ปไปที่จุดเกิดได้เลย
ไหนไหนไหน
เนี่ยบ๊ายบายนี่ไงนี่มีจุดเพจ
นี่ไงมาแล้ว กดแพร กดยางลี่กดยาง โอเคเรียบร้อยไปเลย
ไอ้นี่อันนี้แหละ
เราเคยเล่นด้วยกันมาไหมเนี่ย
คือมีของอุ้มป๊าป๊า
ไหนนี่ลี่อุ้มปลาไปทำอะไรอะ
โย
โยน
yes ไป เอาใหม่ดิ โอเค
ทุ่มเลย
กดทุ่มตรงไหน โอเคเล็งอะไรให้
ทุ่มยัง
go บ้านเรากดสีเหลืองให้พวกเรา
กดสีเหลืองแล้ว
เรียกเพื่อน เรียกเฟนแล้วก็ ป๊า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 ถือรีบพอรีบป๊าป๊าเป็นสีฟ้าป๊าป๊าจะมองเห็นสีฟ้า
ไหนบอกว่ามองเห็นสีฟ้าแล้ว
ป๊าป๊าถือรี่หน่อยถือรี่ถือรี่
เธอรีบไปตรงไหน
ถือรีบลงไปข้างล่าง
ลงไปข้างล่างแล้ว
รีบมองไม่เห็นสีฟ้าลงปล่อยรีบลง นี่ กำหมัดก็เลยอย่างนี้
แล้ว แล้วอะไรเนี่ยอะไรซื้อนักหนา
แล้วตุยเลย นี่ ป๊าป๊า
เอาปลาโยนบ้าง
กดนะ โอเค วู้ฮู้
โอ้แค่นี้เหรอคะอ๋อกดแล้วใช่ไหม
แล้วกดเรียกเพื่อนด้วยล่ะ
มันโอ้มันมีอันดับด้วยแล้วเพื่อนเขาไปทำทำไมเขาไม่วิ่งตามเราขึ้นมา
ใช่ เรียกหนู ป๊าป๊าป๊าถือรี่ไปลงยาโยนะ
แล้วไปลงตรงไหนต้องไปกดปุ่มก่อนหรือเปล่า
ป๊าป๊าอย่าโยนอย่าโยน
เนี่ยป๊าจะเดินไปกดปุ่ม
โอเค
นี่ไงป๊าก็กดปุ่มตรงนี้ใช่ไหม
no แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วทำอะไรอ่ะ
ทีมเวิร์กทีมเวิร์กตอบแล้วดิ
Team Work Accept
อุ้มเล่ อุ้มเล่
แต่ป๊ามองไม่เห็นสีแล้วนะ
อ๋อป๊าป๊าดูก่อน
ต้องกดไว้หรือเปล่า
no yes ป๊าป๊ามาได้ต้อง
ต้องทำอะไรอ่ะ
เร็วเร็ว
Click the button go back
ใช่ คนที่คนโอเคคนเยี่ยม
นี่จะทุ่มปลาไปไหน
ไม่ทุ่มพาไปนี่ มันต้องจริงๆแล้วมันต้องเอาหัวไปชนกับ คนหนึ่งคนหนึ่ง คนหนึ่งบ๊าบ้าหนูเป็นสีฟ้า
เฮ้ยป๊ามองเห็นทางเดินตรงเนี้ย
ทุ่มไปก่อนไม่
ทุ่มไปก่อน
เร็วๆเธอเลย
ป้าถือรีบมาแล้ว
บ้าบ้าหนูอยากเล่นด่านนี
แล้วป้าบอกว่าจะทุ่มรีบไปไหนเนี่ย
้ ตามแบบเขา รีบเป็นสีฟ้าบ้าบ้าหอนเป็นสีฟ้าหอนตรงสีฟ้า หอนตรงสีฟ้ารีบเป็นสีฟ้ารีบมอง
ทำไมมันลงมาข้างล่าง
ขึ้นทางกันสีแดงรีบเป็นสีฟ้า
ขึ้นตรงสีแดง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว แล้วไปทำอะไร
10 minutes อะเร็วๆก็เอาเรียก
เอา
เอาเรียกขึ้นบนอันนั้นเอาเรียกขึ้นบนอันนั้น
ไปไหน
เอาเรียกขึ้นบนอันนั้น
ไหน ป้าเจ้ารีขึ้นได้ยังไง
เอาเรียก
อาปะโถ
มานี่เลย
มา
ป๊าป๊าขึ้นรี
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวป้าลองสิ กระโดดอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้
สี
ปะโถเอ้ยมาไปไม่ได้
มารีบเป็นเอง
เดี๋ยวป้าขึ้นไปก่อน
รีบเป็นสีแดง
ป้าขึ้นไปก่อนเดี๋ยวรีบไปลองอ้าวลองสิ
ป๊าป๊ารีบมองไม่เห็นสีแดง รีบมอง
ไอแพ้ไหมแพ้ไหม
เอา แล้วก็เป็นสีฟ้า เอาใหม่ ป๊าป๊าแพรรี่
อ่ะ โอเค
ค่อยมองเห็นขึ้นมา ไม่เสียง
โอ้โหต้องทำอย่างนี้เหรอมันต้องเล่นอย่างนี้เหรอ
มันเสีย ง
โอ้โห เล่นอย่างนี้นี่เอง โอ้โหเอาตัวป้าเป็นตัวไถเลยเหรอเนี่ย
แล้วก็เปลี่ยน
ทุ่มป้าใส่นี่ อ๋อแล้ว
เร็วเร็ว
ป้าก็จะรอด
เร็วเร็ว
แล้วป้าเดินรีบไป
อันนี้ป๊าป๊ามองเห็นอันนี้ป๊าป๊ามองเห็น
อ๋อ
สีแดงอันนี้ได้มองเห็น กระโดด กระโดด มาแน่ได้ทำเอง
โถเอ้ยเอา
ไอ้บ้า แล้วโดนทุบ
แพ้ใหม่
เพราะนี่เป็นสีฟ้า
เอาไม่ได้ต้องอันแพ้ต้องป๊าป๊าต้องป๊าป๊าแพ้ไป
ทึบนี่เป็นสีแดง
มาทุ่มอ่ะยกเลยไปเลย
แต่ไปทำให้ดีด้วยแหละ
ได้ค่ะอ๋อมันต้องทุ่มกันแบบนี้ไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แล้วป๊าป๊าเล่นนี้ไม่เป็นไหนที่สไลด์สไลด์นี่ไปป๊าป๊าสไลด์ไม่ได้
เราบอกแล้วว่าได้จำเป็นทุกอย่าง
ไปรีบเปลี่ยนสีเลยเปลี่ยนสีสิเปลี่ยนสี
มา No
อันแพ้อันแพ้ป๊าป๊าส่งป๊าป๊าส่งไปแล้วไม่ใช่ต้องลิลลี่ส่งมา ต้องลิลลี่ส่งมา ไปสิ ลิลลี่โหนไปสิ นี่ชนะแล้วโหลิลลี่คล่องแคล่วคล่องแคล่ว โอ้โห
ถือเลย
ชนะ สุดยอด
โยนป๊าป๊า
achievement ขึ้นด้วยอ่ะ
หยิบป๊าป๊ามานี่เลย
achievement ขึ้นด้วยทำไมมันง่ายได้ขนาดนี้ไปด่านแบบยากๆเลย
เข้าไปเลย โยนถึงที่โยนถึงที่ที่จึงส่ง
เอาป๊าป๊าลุกไม่ขึ้น
ถึงที่ที่จึงส่งเอ้ย อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเนี่ยนี่คือด่านนะ
นี่ต้องเป็นป๊าป๊าลงไปเดินป๊าป๊าเห็นทางเดินสีแดง
ท่านนั้นก็
อันแพ้ก่อน
กลับบ้านไปเลย
แล้วทำไมป๊าป๊าลุกไม่ขึ้นอ่ะเอามา
อ่ะป๊าป๊าถือลี่ แล้วไป
ป๊าป๊าเทอรี่แล้วไป
เข้าแมปป๊าป๊าโยนลี่เข้าแมปเราจะว้าเข้าตาไปกัน
เอาเหรอคะเข้าแบบไหนอะ step นี่เหรอคะ
แบบเดิมค่ะ2 player เข้าแบบโยนลี่ไป โอเคมันจะเข้าดู
อ๋อมันจะวับตามกันมา
ไปโยน
มา
ดูดิ
ป๊าป๊ารู้ละขึ้นมายืนตรงนี้แล้วก็
ไปโยนสิ นี่มองเห็นสีฟ้า
ปุ๊บ โอ้แล้ว
นี่เปิดสีเหลืองให้ป๊าป๊าเดินเดินเดินสีเหลืองป๊าป๊าเดินสีเหลือง
ในสีเหลืองอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น
ทำยังกับทีเวิร์ก
สีชมพู สีเหลือง สีชมพู
แต่ป๊าก็กดเรียกลี่
อ๋อ เรียกเพื่อนมาเอาเพื่อนมา แล้วนี่ทำอะไร
นี่มองเห็น
นี่อุ้มปลาไปไหน
ครับ
อ๋ออุ้มลงไปข้างบัน
คร บ
โอ้โหคล่องแคล่วคล่องแคล่ว
แบ็ค
ต้องทุ่มปลาใส่ตรงนั้นก่อน อือเฮืออือเฮือแล้วทำอะไร เหยียบสองคนนะ วิ่ง วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วแล้วนี่ไปไงลี่อุ้มปลา
ป๊าป๊าเร็วๆ
สไลด์โอ้โหสไลด์ไปทางนู้นโอ้โหสุดยอด
มาเปิดประตูแล้วก็กลับบ้าน
ไปเปิดประตูด้วยเหรอ
ทันปะเนี่ย
เอาไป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 วิ่งวิ่งวิ่งเลยรีวิ่งรีวิ่งรีวิ่งวิ่ง รีวิ่งรีวิ่งจริงๆรีโยนปลาเข้าจุด warp นั่นก็ชนะนะ
กลับบ้านไปเลย
โอ้โหใช่จริงด้วยค่ะผ่านด่านอย่างรวดเร็วให้ได้เพชรด้วยลี่
ตัวนึงกับ ไม่ต้องพูดมาก
ได้ของขวัญมาไหมเนี่ย
ไม่ต้องพูดมาก
ป๊าป๊าได้ของขวัญมาเคมก่อนเพชร100 gem
หยิบตัวป้าขึ้นมาด้วย
อันนี้ทำอะไรต้องเป็นปลาเดินต้องเป็นสีแดงเดิน
ถ้านั้นก็กลับบ้านไป
เฮ้ย
ถึงโอ๊ะ
นี่ทุ่มข้างมาได้เลยเหรอ อ้าวแล้วป๊าป๊าทำอะไรอ่ะมากดเหรอ
กด สองคนสอง
แล้วทำอะไร
player ป้ากดยัง
กดแล้ว
ให้เขากดให้เขากดให้เขากดเอง
เอาแล้วป๊าป๊ากระโดดกลับมาทำไม
ป้าป้า
เอาแล้วจะไปทางไหนอ่ะ
งง ลุกรีบขึ้นมาทำไม
2/2 แล้วจะไปยังไง
มาแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนี่ชวนป้า เร็วๆกด yes
ทำอะไรอ่ะ กดสีแดงก่อน
สามพี่อยู่
มันต้อง3คนหรือเปล่าไอ้อย่างเนี้ย
อ๋อนี่ดูเลย สองถึงที่ที่หนึ่งสอง
โตดีปาดเด้งใหญ่เลย ทำอะไรเนี่ย
ป๊าป๊าไม่ใช่
ต้องทำอะไร
ป๊าป๊าหยุดปล่อยลี่ปล่อยลี่
ทำไงอะทำไง
สั่งให้ปล่อยก็คือปล่อยโอ้ยกลับบ้าน
อ้าวทำอะไร
ป๊าป๊าเดินไปฝั่งนู้นหนูเดินไปฝั่งนี้
ป๊าป๊าได้สปริงมาอ๋อต้องกดพร้อมกันเหรอคะ กดแล้ว
Go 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 เร็วเร็วเร็ว
คืออะไร
กดขึ้นมา
มาแล้ว
อะไรเกิดอะไรขึ้นบ้าอ๋อโยนบ้าบ้าโยนรีบไปถึงอันนั้นโยน
ฮึบ
บ้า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 ได้เงินนั้นขึ้นมา
เด้งมาแล้ว นี่ไงแล้วลี่หายไปไหนอะ
อยู่ตรงพื้นโยนไหม
ไม่ใช่ลิลลี่ลิลลี่
รีบตรงพื้น
<laughs> ลิลลี่ต้องโยนป๋าเพราะมันเป็นสีแดง <laughs> แล้วลิลลี่จะกลับมาได้ไงล่ะ
ไอ้ลูก
รู้แล้วป๋ากระโดดลงไปสิ้นชีพลิลลี่ก็น่าจะกลับมาแล้วล่ะ ลิลลี่กลับมายัง
ยังไม่กลับ
no longer
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มากลับมาแล้ว มา
ลี่ต้องโยนปลาลี่ไม่ใช่ลี่ปลาโยนเลยป๊าป๊าเร็วๆหนูไปสีเอ้เขากดให้แล้ว
ทุกคนให้แล้ว ใครโยนใครเนี่ย
ลี่มองเห็นสีแดง
ป๊าโยนลี่ถูกแล้วงั้น
กลับมาหยุดหยุด
ไปนะ
stop stop
ทำไมอ่ะ
เห็นไหมพื้นกลับบ้านไปแล้ว
คืออะไรคะ
<laughs>
ทำไมอ่ะ
มันแน่ อีกครั้ง โอเค
ใครเป็นสีแดงลิลลี่เป็นสีแดง
ป๊าป๊านี่เป็นสีแดงนี่มองเห็นสีแดงป๊าป๊ามองไปสีฟ้าป๊าป๊ามองเห็นสีฟ้า สีแดง
กดแล้วค่ะ
แล้วก็ one two three go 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 ป๊าป๊าเร็วเร็วเร็วอุ้มลี่อุ้มลี่โยนอุ้มลี่โยนอุ้มลี่ไปโยน
วันทูที่ไป
มันป๊าป๊ากดสีแดงกดปุ่มแดง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นไปเลย
ใช่ <laughs>
แล้วไปไหนน่ะ โดนเลย แล้วป๊าจะไปหาลี่ได้ไง
จะคู่
อ๋อลี่จะเรียกป๊า warp ไปเหรอ โอ้โห very good very good
นี่มองเห็นสีแดงมานี่มานี่
ลี่อุ้มป๊าไว้ ต้องเดินลงไปตรงนี้หรือเปล่า
เดินเงินเดินเดินไปก็
อ๋
เจ้าสิครับ ประมาณอันนี้ต้อง
อแล้วทุ่มปลาเข้าตรงช่อง
อันนี้เครื่องเล่นสายเพลงเยอะ กดอันนี้
ไม่ทุ่มปลาเข้าเพื่อเข้าในช่องนั้นอะแล้วออกมายืนด้วยกันสองคน
วัน ดูนี่
ไป one two call นี่ไงมาแล้ว
ครับ บันไดก็เป็นลุง
อ๋อให้ลิลลี่ไปคนเดียวไม่ใช่ลิลลี่ต้องอุ้มปลาไปด้วยโธ่
ไม่ได้บ้า
ลิลลี่กลับมา เวลามันจะแบบมันนะอุ้มปลาไปด้วยไป <laughs> ปะโต ไปเลย
คนสารพี่
นั่นไงนั่นไงตรงสีแดงไงลิลลี่เดินได้ไม่ใช่เหรอ
ย้อนไปถึงบ้าน
เอามาแล้วมาลี่มา
อันเชอรี่เร็ว
เชิญมาแล้วเราไปไง
เร็วๆกระโดดลงไปกระโดดลงไป
ลงไป3 2 1 0โอ้ no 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 no
ไปหวัน
no no เมื่อกี้จะผ่านอยู่แล้วเชียว
ส่งหนึ่งทีทีถึงส่ง
โอ้หมดเวลาแล้วไป12นาทีไปเปลี่ยนเกมก่อนโอเคค่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขึ้นไปนะคะจุ